พุทโธเมตตา ธัมโมเมตตา สังโฆเมตตา พุทโธ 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 สัญญาณการตื่น ได้ ส่งเสียงเจิยแจ้ว ในช่วงเช้าของวันใหม่ เป็นการปลุกเร้าหัวใจ ให้ ลูกหลานพี่น้องชาวไทย ผู้รักดี จง พากัน ปลุกตนเอง ต่อชีวิต ปลุกตนเอง ต่อจิตหน้าที่ ปลุกตนเอง ทำความดี ตื่นครั้งนี้ เป็นการ ตื่นรู้ เพื่ออยู่อย่างสบาย ราตรี <coughs> มันเป็นมงคล ที่เราได้หลับอย่างผ่อนคลาย ก็เป็นช่วงเช้าของวันใหม่ ที่เราจะตื่นรู้อย่าง สุขสบาย บนเส้นทางที่ จะก้าวเดิน ไปพร้อมๆกับ การเรียนรู้ สภาวะ เป็นการเรียนรู้ของตน ที่จะเข้าไปอยู่ภายใน หัวใจอันเด็ดเดี่ยว ทำใจ ให้เหลือดวงเดียว ให้ความเด็ดเดี่ยวของดวงใจ นั่นเป็นผู้ชี้นำทางไป สู่เส้นทาง อันเป็นเอกายนมรรค นั่นคือเส้นทาง อันเป็นทางสายกลาง วันนี้ มีโอกาส ได้ มีวาสนา วันนี้ มีโอกาส ยังมี เรื่องพึ่งพา วันนี้ โชคดีหนา เพื่อให้วันหน้า สมบูรณ์ หลากหลายเส้นทางของความคิด หลากหลายชีวิต ที่ หลับไหล หลากหลาย ตัวตน จิตใจ หลั่งไหลหลากหลายมากมาย มวลมี แล้วชีวิต จะตกแต่ง ได้อย่างไร ถ้าชีวิตนี้ขาดดวงใจ ที่ผ่องผุด ขาดเป้าหมาย การเดินไปของ คำว่ามนุษย์ เพราะเส้นทางนี้ยังไม่สิ้นสุด การเดินทาง เพราะทางเดิน ของมนุษย์นี้มีมากมาย ต่ำสูงก็ไปได้ ตามใจของตนปรารถนา เดินทุกก้าว แต่ละก้าว จงรู้ว่า ทางกำลังเดิน อยู่กับการก้าวไปทุกเวลา จะเป็นการก้าวข้าม ความลำบากหรือก้าวลงไปสู่ความยุ่งยาก หรือก้าวไปกับ ความหลุดพ้น อันนี้เป็นเรื่องที่ ทุกคนจะต้อง กำหนด ทุกชีวิตจะต้องใส่ใจ เพราะการขับเคลื่อนไปของชีวิตนี้ มีหลากหลายรูปแบบ ชีวิตนี้ พักได้คือการนอน ผ่อนได้คือการตื่น ฝึกได้ฝืนได้ เพื่อที่จะให้ ดำเนินไปตามร่องรอย ของศีลธรรม ถ้าเราไม่ฝึก ไม่ฝืน ให้ ชีวิตนี้ ไปตามร่องรอยของศีลธรรม ชีวิตน้อยๆนี้ก็จะลอย ไปตามกระแสของ คลื่นแห่งตัณหา คลื่นของอวิชชา คลื่นของอุปาทาน เพราะ อวิชชาตัณหา อุปาทาน เป็นคลื่นสังสารวัฏ สัตศาสตร์ เอาชีวิตน้อยใหญ่ ทั้งบ่าวไพร่และเศรษฐี คหบดี ทุก หมู่เหล่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เล็งเห็น ว่าสัมพสัตว์ ที่อุบัติ เป็นชีวิตใหญ่น้อย ที่ลอยคออยู่ในสังสารสาคร นั้นไม่มีฝั่ง ที่จะทำให้ ตนเองขึ้นจากน้ำ สรรพทุกชีวิต ลอยคออยู่ ใน สังสาระ นี้มานับกับกัน พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ที่ ตื่น เป็นอุปมาเหมือนลูกไก่ตัวแรก ที่ใช้ชงอยปาก อันแหลมคมสุดกำลังของ ลูกไก่ตัวแรก เจาะเปลือกไข่ แล้วเดินออกมาจาก สิ่งห่อหุ้ม นั่นก็คือเปลือกไข่ และประกาศก้องว่า ชีวิตนี้ เป็นอิสระ ชีวิตนี้เป็นชีวิต ที่เพียงพอแล้ว ชีวิตนี้เป็นการ เดินทางที่ มีที่สิ้นสุดแล้ว นั่นแสดงให้เห็นว่าการที่ องค์ท่านใด ประกาศก้อง ให้ตนเองได้รับรู้ด้วยหัวใจ อันเด็ดเดี่ยวนั้น ยังไม่ได้หมายความว่าท่านได้ขึ้นมาแล้ว แต่ความปรารถนา ที่จะ ขึ้นจากน้ำนั้นมีเต็มหัวใจแล้ว และก็พยายาม เดินตามทางที่ตนปรารถนา ที่จะขึ้นสู่ฝั่ง ขึ้นจากน้ำ มุ่งหน้าขึ้นหาฝั่ง ความเป็นผู้ที่ รู้ว่าอะไร ที่อยู่ในน้ำ และทำตนเองให้ลำบาก ในน้ำ พอที่สำหรับการ ใช้ชีวิต อยู่ในน้ำ ไม่ยอมลอยคอ อยู่ในน้ำ พลุบโผล่ อยู่ตลอดเวลานั้น พอกันที และก็ประกาศ เส้นทางใหม่ ทำให้หัวใจตนเองนั้น แกล้วกล้า มีเป้าหมาย จุดประสงค์จำนงมั่น ตัวนี้เองที่เรียกว่า ปักหมุด ความบริสุทธิ์ของใจ ที่จะเดินไปสู่ความ เป็นหนึ่ง และก็ทำหน้าที่การฝึก ใจของตน บนเส้นทางของความปรารถนาดี จะไม่ให้ความโกรธ โลภหลง ผูกมัดรัดตรึง ชีวิตของตนไว้กับสิ่งใดๆ พยายามแก้ ทุกดอกทุกลูก ไม่ว่าที่เคยตอกเคยผูก พัวพันกับ สิ่งใด พยายามแก้ พยายามไข พยายามปล่อย พยายามวาง แล้วทุกอย่าง ก็มา สู่ความว่าง อย่างเป็นผู้ เบาสบาย จากน้ำที่เหลืออยู่ใต้คาง ก็สูงขึ้น เหลือแค่คอ เดินไปเรื่อยๆจนเหลือแค่หน้าอก ยกตัวเองไปเรื่อยๆจนเหลือแค่เอว และสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนเหลือแค่เข่าเหล่านี้เป็นต้น ความรู้สึกที่เราจะเดินไปได้ข้างหน้า ก็ห่างจากความ ลำบากห่างจากความทรมาน ทุกย่างก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ การได้ สังเกตดูจิต ชนิดที่เราเฝ้าดูอยู่ ตลอดเวลา ในการผัสสะอารมณ์ต่างๆ ไม่ใช่ว่าเรา ยิ่งเดินดำเนินชีวิตของเรามาในทางด้านนี้แล้วจะยิ่งลำบาก มันไม่ใช่ ยิ่งเดินยิ่งกำหนด มันยิ่งหมด มันยิ่งสบาย เดินยิ่งเป็นอิสระไปเรื่อยๆ ขึ้นจากน้ำได้สูงมากเท่าไหร่ การก้าวไปก็ยิ่งสะดวกมากขึ้นเท่านั้น อาสวะที่ พัวพัน หมักดอง ถาโถม เหล่านั้นค่อยๆยอมพ่ายแพ้แก่สัจจะบารมี เพราะการได้ เดินไม่หยุดของพระชินสีมุนีเจ้า ผู้เป็นไก่ตัวแรก แหวกเส้นทางไว้ให้เรา ซึ่งพวกเราทั้งหลายที่เป็นพุทธ บุตร ธรรมทายาท ไม่ต้องไปหาเส้นทาง ที่ยุ่งยากลำบาก เหมือน ครั้งก่อน แต่เพราะมีพุทธบิดร นำทางไปก่อน เป็นเส้นทาง ของ ความหลุด ความพ้น เราได้ชีวิตแห่งการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ พร้อมเดินทางเส้นนี้แล้ว อย่าหอบ อย่ากอบ อย่ากำ อย่าหาบ อย่าหาม อย่าลาก อย่าดึง เอาสิ่งที่จะทำให้ชีวิตนี้หนักหนาสาหัส ตามเส้นทาง พยายาม ปลด สิ่งข้อง ปล่อย สิ่งขัง ชีวิต ของเราให้ ก้าวเดินไปอย่าง เที่ยงตรง มั่นคงทุกก้าว แม้การก้าว แต่ละก้าวนั้น จะสะดุด จะถลำ ล้มลุก แต่ไม่ยอมคลุกคลาน ล้มและรีบลุก และค่อยๆก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างเป็นผู้มี เป้าหมาย เหมือนเด็กน้อยที่กำลัง พยายาม เดิน ไปหาแม่ อันเป็นที่พึ่งของตนเอง ที่รออยู่เบื้องหน้า ด้วยการ ตบมือเรียก ของแม่ แม่ให้กำลังใจ แม่เรียก เพื่อที่จะคอยโอบอุ้ม เมื่อลูกรักเดินถึง ชั้นใดก็ดี พระชินสีมุนีเจ้า พระองค์ผู้ ตั้งไว้เบื้องหน้า ว่าเราเป็นผู้บอก เราเป็นผู้ชี้ เราเป็นผู้เรียก ให้ลูกหลานท่านทั้งหลาย ได้ใช้ความเพียร ขาสอง แขนสอง สมองหนึ่ง ด้วยความสามารถ แม้การคืบคลาน เดินมาหาแม่ ด้วยความลำบากยุ่งยาก ไปพร้อมๆกับการร้องไห้ แต่ทุกๆก้าวก็ ใกล้เป้าหมายไปทุกขณะ นั่นคือเส้นทางของชาตินี้ ที่จะต้องจบ แม้เจ็บก็ต้องจบ แม้จากก็ มีวันพบ ถึงคราวจบ ก็ไม่ต้องมีอะไร เติมต่อไป นั่นคือเส้นทางนิรันดร พระชินวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของเราท่านทั้งหลาย เป็นผู้ ชูประทีปแห่งแสงสว่างอยู่เบื้องหน้า ขอเราท่านทั้งหลายได้ดำเนินชีวิตไป อย่างเป็นผู้มีศรัทธา วิริยะ อุตสาหะ ให้ชีวิตนี้ ไปพร้อมๆกับเมตตา พุทธังพระอรหังเมตตา ธัมมังพระอรหังเมตตา สังฆังพระอรหังเมตตา ขอเจริญธรรม